คราวนี้แหละฉันจะแก้แค้นนายเอง
อิยาซากะ
เอาล่ะพวกเรามาถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องทำการไปแก้แค้นราชาหรือร่างสองมาทีมก็จะมีประมาณนี้เลยฮะนี่ฮะแม่สายฟ้าฮะอดีตเคยโดนราชาลึกอัดยับเลยฮะทุกคนสติงเกอร์นี่คือตัวดีนะฮะโดนแน่นอนแล้วก็โซนิกฮะเคยเผชิญหน้ากับราชาลึกฮะทุกคนเรื่องความเร็วเนาะก็เมเดอร์ฮะโดนอัดแน่นอนตอนท้ายฮะทุกคนจีนอสนี่คือเป็นกระสอบทรายชั้นดีเลยฮะ แล้วก็โพลิพิซเนอร์ฮะมันต้องใส่จิตสังหารในการต่อยด้วยไงถึงจะเข้านะแต่ว่ามันต่อยราชาลึกไม่เข้าเลยโดนอัดน่วมเลยฮะมาราชากาใช้ทีมนี้แหละไปทำการสู้กับราชาลึกร่างสองกันฮะมานี่ไงตัวเริ่มเทิมเลยนะ
คราวนี้แหละฉันจะแก้แค้นนายเอง
อิยาซากะ
จะมาแก้แค้นที่ลาบาลองโอ้โหอันดับเราตกมาขนาดนี้เลยงั้นเหรอผมปล่อยอันดับมันเนาะขี้เกียจไต่ฮะทุกคนไม่มีเวลา แล้วก็คือปล่อยไปเลยไงแล้วก็จีนอไว้ตรงนี้มา เอ้ยเดี๋ยวนะไม่กลัวมันจะไหนเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่ตอนนี้ฮะมา เอ้ยเดี๋ยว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 ลืมโซนี่ <laughs> ลืมโซนี่เอ่อแทนอะไรนะเอ่อไอ้โซนี่นี่มันไม่เคยสู้นี่นะลืมไป เอานะได้เวลาอยู่ที่หนึ่งคืนเลยฮะทุกคนมาผมก็จะมีบาร์นี้เลยฮะราชาลิตัวเดียวนะแล้วก็มี มีคน มีคนไม่อ่านไลน์กลุ่มมาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวดิมีปูมาตัวหนึ่งฮะทุกคนอืมไม่ไหวเลยฮะมาแน่เนี่ยคือโมเมนต์จะ up speed ให้นี่ฮะทุกคนจีนของเรานะเดี๋ยวค่อยเฉิดฉายทีหลังนะสติงเกอร์มาระเบิดปืนจากก้นหนึ่งทีฮะตายหมดเลยหรือเปล่าโอ้หนึ่งทีสี่ละห้าแสน damage ฮะเกือบโอ้โหตายหมดเลยนะ เอาเมื่อครั้งหนึ่งทีฮะแก้แค้นแล้วก็ทีบหนึ่งทีตายฮะทุกคนโอเค เอาจีนอล่าหนึ่งมาดีกว่าเนาะมันโกงเกินไปแบบนี้ <laughs> ล่าหนึ่งอยู่ไหนนะคือมันเมื่อกี้มันหายปิ้วหมดเลยไงโอเคฮะประมาณนี้เนาะโอเคมีคอด้วยไงถือว่าอุ่นใจหน่อยนะ โอเคฮะทุกคนเมื่อกี้คือมันหายหมดเอ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่เรามาค้ามือได้นะมาสติงเกอร์ จัดซิงแค่หนึ่งทีฮะโอเคมาสติงเกอร์เราหัวร้อนแล้วนะก็ทีมแฮสบันเลิศ พร้อมใครสะสมมานี่ตายแล้วเธอนะโอเคฮะตายเรียบร้อยฮะทุกคนโอ้โหอ่ะ หาหมดเลยไงล่ะโอ้โหสติงเกอร์เรานี่อื่นเหมือนกันนะเนี่ยโอเคทุกคนเราจะทำการใช้หมัดแค่ skill แรกฮะทุกคนไม่ใช้ ulti ตีนะมา โอเคมึงเนอร์ต่อยธรรมดาไปฮะโอเคนะเป็นการแก้แค้นไงแล้วก็โพลิสเนอร์ต่อยมาสังหารไปหนึ่งทีฮะแล้วก็เลิกเตะสายฟ้า นี่ไงฮะแล้วก็ตีติดเบอร์ขยี้ แล้วก็ตีธรรมดาไปแก้แค้นไงแล้วก็ ไม่ให้เรนิงเกอร์ไปใช้เหรอไม่เป็นไรฮะทุกคนปีศาจเสร็จปูก็ได้มา นี่ไงฮะอยากมีรูโบไหมล่ะเรียบร้อยฮะตายเรียบร้อยเนาะโอเคทุกคนนำเกมมาฮะชื่นชอบกันกดไลค์ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเนี่ยผมทำการป้าฮัตสวกิซังเนี่ยไปสู้กับฟูบุกิฮะทุกคนร่างชุดไทยเนาะ จะเป็นยังไงก็รอติดตามได้เลยฮะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมครับ
界消えて。